สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกหกมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันบ่าวหน่องครับความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับบ่าวหน่องมาบอกสู่ฟังบ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคได้สิว่าบ่าวหน่องได้เลขมามีเลขหยังบ่มาบอกสู่ฟัง ที่บ่าวหน่องฝันว่า เห็นไอ้ไข่ ฝันเห็นไอ้ไข่บ่าวหน่องฝันมาหลายมื้อแล้วครับแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้เว้ามื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง ฟังไว้ เบิ่งไว้ เพื่อมักเพื่อมักเลขครับฝัน ฝันว่าจังได ฝันว่าไอ้ไข่มา บอกเลขครับ บอกเลข แต่ว่า คล้ายๆเป็นเลขปริศนาให้ไปเบิ่งเอาเองให้ไปจบเอาเองให้ไปเลือกเอาเอง เพิ่นมาเล่นรถครับ เพิ่นมาเล่นรถ รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องเนาะ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่กับมอเตอร์ไซค์คันน้อย ในฝันน่ะ เพิ่นไปบีบแตรรถ เพิ่นขึ้นไปนั่งอยู่เทิงถังน้ำมันรถคันใหญ่ ไปนั่งเทิงถังน้ำมันรถคันใหญ่ แล้วก็ทำทำคือว่าขับรถน่ะนะทำคือว่าขับรถ แล้วก็บีบแตร บีบแตรรถนี่ปี๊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 อย่างแฮงเลย แล้วก็บ่าวหน่องก็เลย ลุกขึ้นมาเบิ่ง ก็เห็นเป็นเด็กน้อย เป็นไอ้ไข่ นั่งเล่นรถอยู่บ่าวหน่องก็เลยว่าห้วยห้วยอย่า อย่าบีบแตรอัน คนเขานอนคนเขาหลับเขานอนแต่เขาสิตื่นแล้วเขาสิตกใจ พอเว้าแล้ว พอเว้าแล้ว บ่ฟัง เพิ่นก็ลงจากรถคันนั้น มาตีทะเบียนรถ มาตีทะเบียนรถ ตีแล้วว่าพ่อ ขึ้นไปกระโดดขึ้นรถอีกคันหนึ่งขึ้นรถคันน้อยบัดนี้ ขึ้นรถคันน้อยแล้วก็ บีบแตรอีกบัดนี้ บ่าวหน่องว่าห้วยเศร้าเศร้าว่าซั่น พอพอแล้วพอแล้วว่าซั่น พอจากลงรถได้ ตีทะเบียนรถคันนั้นอีก ก็เลยว่า อย่าสิตีแฮงหลายมันสิหลุด คันบอกเลขก็คือบอกมาเลย บ่าวหน่องว่าเพิ่นสินะ พอบัดนี้ พอพอเพิ่นพอบ่าวหน่องเว้าสุดเสียง เพิ่นก็ยิ้ม แล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นย่างเข้ามาแล้วก็หาย บ่าวหน่องเลยว่าห่วย คือเป็นแนวนี้ คันสิมาบอกเลขก็คือบ่มาบอกดีๆบ่าวหน่องเว้าเพิ่นสินะ หรือสิหรือสิมาเคาะรถมาเล่นรถนี่ อยากไปเที่ยวบ่บ่าวหน่องบอกเพิ่นอยากไปเที่ยวบ่ ก็บ่ก็เงียบไป บัดนี้ ก็เลยมามาเอาทะเบียนรถ อันบุ้มหมด ทะเบียนรถน่ะสองคันน่ะ บุ้มหมด บ่าวหน่องก็เลยอ่ะ ก็สิมาบอกเลขตัวนี้ก็ให้ซื้อก็ให้ออกเด้อบ่าวหน่องบอกเพิ่นก็ให้ออกเด้อ ทะเบียนรถคันใหญ่บ่าวหน่อง เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ทะเบียนรถคันน้อย สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเก้ากับ สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองคันครับ ไอ้ไข่มาเล่นรถ เคาะทะเบียนรถบอกเลขครับ สองคัน ก็เลยว่าเอ้า แล้วสิลองซื้อติดไว้เบิ่งแต่ว่า แต่ว่าก็เลขงามอยู่แล้วก็เป็นเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ ซื้อตัวใด บ่าวหน่องซื้อ แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดเพราะว่างวดผ่านบ่าวหน่องก็ซื้อ ซื้อไว้หลายอยู่ เลขเก้าแปดแปดเก้า บัดนี้ สี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่ นำอยู่ นำมาสองงวดละ สี่เจ็ดนี่บ่าวหน่องนำมาสองงวดละแล้วก็เจ็ดเจ็ด ก็ลองเบิ่งครับ ลองจับคู่ลองจับคู่ลองเอามา ใส่กันเบิ่งสิเป็นจังได ลองนะครับเด้อ แล้วก็ เลข เว้าโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่อง เว้าโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องก็คือ แปดเก้า ห้าเอเก้าห้า หกห้า แล้วก็ สี่สี่ สี่สาม อันนี้คือบ่าวหน่องซื้อ บ่าวหน่องซื้อไว้บ่าวหน่องก็ซื้อไว้หลายตัวอยู่เจ็ดเจ็ดบ่าวหน่องก็ซื้อเก้าเก้าบ่าวหน่องก็ซื้อบ่าวหน่องซื้อตัวใดเก้าเก้าก็คือ ทะเบียนรถอีหลาน้อย งวดน้องหันออกศูนย์สอง งวดนั้นออกศูนย์สองเนาะ บ่าวหน่องก็เลยซื้อศูนย์เก้าไว้เอ้ย เก้าเก้า เก้าเก้าซื้อซื้อไว้นำบ่าวหน่องก็ซื้อไว้เก้าเก้าบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ นี่ครับแล้วก็ หลายๆคนให้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็เบิ่งเบิ่งไว้คือกันคันมันงามคันมันงามคันมันถูกใจบ่าวหน่องก็ซื้อครับ คือจังเลขอาจารย์นิรนามจังซี่ เลขอาจารย์นิรนาม เลขพ่อบุญเลขแม่ศรี เลขเสียโชค บ่าวหน่องก็ซื้อ ถ้าผู้ใดว่าในเบิ่งคลิป ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งได้นะครับเนาะ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเลขที่บ่าวหน่อง มักและบ่าวหน่องซื้อเลขสิบเอ็ดบ่าวหน่องก็ซื้อเพราะมันเป็นวันเกิดเนาะเกิดวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบพศ สองสอง เดือนสิบก็มาตรงกันกับเลข เลขรอสิบบัดนี้ แล้วมาตรงกันกับเลขรอสิบ ก็คือรัชกาลที่สิบ เนาะ แล้วก็ สองสอง สองห้าสองสอง สองห้า สองห้าสองสอง สองห้ากับมาตรงคล้ายๆกันกับเลข แม่ฮันนี่ที่บ่าวหน่องไปจุดขอโชคได้ เก้าห้าห้า เก้าห้าสองบ่าวหน่องก็แปะตัวเลขไว้ ก็ลองเบิ่งเลยครับเด้อลองเบิ่งงวดนี้เลขบ่าวหน่องอาจสิหลายโตแน่ เพราะว่า มันมัก เลขบ่าวหน่องมันหลายโตแน่บ่าวหน่องก็เพราะว่าบ่าวหน่องมักมันก็เลยหลายโต แต่จังใดก็ลองพิจารณาเอาครับ พิจารณาเอางวดวันที่สิบหก ตุลาหกหกเฮามารับโชคไปนำกัน ลองดูนะครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใส่ใจบ่ขาดมือ มื้อนี้เฮามารับโชคไปนำกันแล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่ เอ้ยหลังเวลา สิบหกนาฬิกา เฮามาทักทายกันอีกเทื่อนึงถือบ่ถือ ก็สิมาทักทายคือเก่าครับผมเพราะว่า บ่าวหน่องอยากพูดคุยกับ เอฟ ซี ครับ จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขบ่าวหน่อง เจ็ดเจ็ดแปดเก้า สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผม ไอ้ไข่เคาะทะเบียนรถบอกเลขครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอีหลี มื้อนี้ก็ได้รับโชคกันล่ะเนาะครับเนาะบ่น้อยก็หลายล่ะ เนาะครับเนาะแต่ว่าได้รับโชคกันทุกคนครับผมก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ จังใดก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำอากาศเริ่มเปลี่ยนละ มื้อนี้โอ้มื้อคืนนี่เริ่มหนาวมาแล้วบัดนี้ จะได้ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ